สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิธีการดูว่าเราจะมีโชคนะมีโชคในวันวันนั้นในวันวันนั้นนะหมายความว่าวันนั้นเราจะมีโชคเท่าไหร่ นะฮะเช่นการเสี่ยงโชคการลงทุนเปิดกิจการการสอบราชการการบรรจุอะไรพวกนี้ นะฮะบางคนอยากรู้ว่าวันที่นะฮะไปสอบนะสอบราชการมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์นะต้องเอาวันที่ไปสอบนะวันที่ไปสอบ แล้ว วันที่หวยออกนะเช่นวันนี้นะวันที่30ธันวานะวันหวยออก มีเปอร์เซ็นต์ถูกรางวัลนะกี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะมาสอนวิธีดู มีวิธีดูให้นะว่าจะดูเปอร์เซ็นต์ยังไงนะอันนี้เป็นประสบการณ์นะที่ดูมา7ปี7ปีจะเข้า8ปีแล้วนะ รวบรวมมาจากคนถูกวันที่1ตั้งแต่90ล้านลงมาเลยนะฮะแล้วก็ดวงคนสอบราชการได้ไม่ว่าจะเป็นสนามอัยการผู้พิพากษาปลัดอำเภอครูผู้ช่วยนะบรรจุข้าราชการทุกตำแหน่งเนี่ยใช้เกณฑ์สอบในลักษณะนี้หมดเลยใช้เกณฑ์สอบในลักษณะนี้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะสอบราชการนะคนที่จะเสี่ยงโชคคนที่จะลงทุนนะว่าวันวันนั้นคุณจะมีโชคเท่าไหร่ นะคลิปนี้ค่อนข้างละเอียดนะค่อนข้างละเอียดสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมีในเบื้องต้นคือวันเดือนพศเกิดบางคนมีเวลาเกิดก็ดีนะฮะแต่แค่มีแค่วันเดือนพศเกิดแต่ต้องเป็นวันเดือนพศเกิดจริงๆนะ จริงๆนะบางคนแจ้งเกิดวันหนึ่งแต่เกิดจริงวันไหนนี่ต้องใช้วันเกิดจริงนะฮะ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่เว็บของ My โหราอันนี้คือเว็บของ My โหรานะเว็บของ My โหราเสร็จแล้วไปที่ดูดวงนะฮะไปที่ดูดวงนะ ส่วนเว็บ My โหรานะฮะ ตัวลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะ เข้ามาที่ดูดวงโหราศาสตร์ไทยคลิกนะคลิกเสร็จแล้ว ลงมาก็ผูกวันนะ วันเกิดเรานะเดือนนะเดือนเกิดเราพศเกิดเราเวลาเกิดจะมีไม่มีก็ได้นะสำหรับกรณีนี้จะเป็นกรณีใช้เกณฑ์ดาวกระทบกันใช้เกณฑ์ดาวกระทบกันนะ สถานที่เกิดไม่จำเป็นฮะเพราะว่าเราใช้เกณฑ์ดาวกระทบกันแล้วก็วันที่เราจะทำนายเช่น วันที่เราไปสอบนะสมมติเราวันที่เราไปสอบเนี่ยคือวันนี้นะวันไหนนะเราก็ผูกแล้วก็เวลาที่เราจะเข้าห้องสอบนะหรือเวลาที่หวยออกนะหวยออกนะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกกี่โมงนะเราก็ใช้ วันที่เราจะทำนายนะจากนั้นคลิกนะฮะมาที่ ปฏิทินระบบนี้นะฮะอย่าไปใช้ระบบนี้นะใช้ระบบนี้นะฮะจากนั้นกดทำนาย กดทำนายคุณก็จะเห็นละ นะคุณก็จะเห็นแล้วว่าในวันที่ นะ ที่คุณสอบคุณจะเสี่ยงโชคคุณจะเปิดกิจการนะ วันที่ คุณจะไปทำอะไรก็ช่างในลักษณะที่จะ ติดต่อสมัครงานนะอะไรพวกนี้คุณมีโชคเท่าไหร่ลงทุนเดย์เทรดเท่าไหร่นะอ่ะมาดูนะอย่างก็กรณีนี้เนี่ยในดวงนี้เนี่ยเขาเข้าเกณฑ์หลายเกณฑ์มากเลยนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างนะเรามาดูกันว่า ถ้ามันจะได้เกณฑ์เนี่ยมันจะได้เกณฑ์ยังไงบ้างนะถ้ามันจะได้เกณฑ์ได้เกณฑ์ยังไงบ้าง เรามาดูจากตัวอย่างของคนถูกวันที่1ก่อนละกันนะของคนถูกวันที่1ก่อนละกัน อันนี้นะฮะเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์ดาวกระทบกันนะตามคัมภีร์โลกธาตุนะซึ่งเป็นตำรา ดูดวงนะที่สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยรวบรวมเอาไว้ คัมภีร์โลกธาตุเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์เมื่อปี36นะเมื่อปี36 38ประมาณนี้แหละ ก็จะใช้เกณฑ์นี้ซึ่งอ่านค่อนข้างยุ่งยาก นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้เป็นตัวเลขแบบง่ายๆนะฮะง่ายๆอันนี้คือดวงคนถูกวันที่1นะถูกวันที่1 48ล้านนะ48ล้านเรามาดูกันว่าวันที่1พฤศจิกายน2560เนี่ยดวงนี้เนี่ยเขามีเกณฑ์กี่เกณฑ์นะ ในดวงนี้เนี่ยเขาได้เกณฑ์ทั้งหมด พุธนะฮะนะพุธต้องจันทร์นะพุธต้องจันทร์อันนี้เกณฑ์ที่1นะ พฤหัส นะฮะพฤหัสต้องพุธนะฮะพฤหัสต้องพุธ แล้วพฤหัสต้องพุธอีกนี่ได้3เกณฑ์เลยนะ1 2 3เกณฑ์นะ3เกณฑ์ได้3เกณฑ์เพราะมันจะมีเกณฑ์5 5บวก4นะ5บวก4 4บวก5อีกนะ5บวก4 4บวก5เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปย้อนดูนะ มันจะมีเกณฑ์นะฮะนี่5นะ นี่เห็นไหมเป็น4นะ5ทับ4นะแล้วก็4ทับ5นะอันนี้ก็จะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ท่านดูนะอันนี้สำหรับกรณีถูก48ล้านนะเขาได้3เกณฑ์นะ อันนี้6ล้านนะเป็นกรณีถูกรางวัลที่1 6ล้านเขาได้กี่เกณฑ์ดูฮะ มี เดี๋ยวนะ นี่ก็ได้หลายเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะ อันนี้เป็น6ล้านนะ6ล้านนะ6ล้าน ก็มีเกณฑ์ไหนบ้างอ้าวเรามาดูนะ มีเกณฑ์ จันทร์ จันทร์ต้องราหูเห็นไหมจันทร์ต้องราหูคือ2บวก8นะฮะแล้วก็อาทิตย์บวก5นะอาทิตย์บวก5นะ อันนี้2เกณฑ์นะ2เกณฑ์แต่ต้องเป็นเกณฑ์ที่เกิดขึ้นในวันที่หวยออกนะในวันที่หวยออกเราดูดีๆนะฮะมันได้กี่เกณฑ์ แต่ไปเกณฑ์นี้ได้มาแล้วเสียไปนะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ย มันฉากอยู่กับมันไม่ได้ฉากหรอกเขาเรียกว่า ตีโกนเนี่ยกับศุกร์เนี่ยแปลว่า เงินที่เขา ดวงนี้นะ เงินที่เขาได้มาจากโชคเนี่ยเขาจะต้องสูญเสียไปประมาณ 10% แปลว่ามีการใช้หนี้นะ อันนี้เป็นดวงคนถูกวันที่1นะ อันนี้เป็นอีกดวงหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ถูกวันที่1เหมือนกันผมก็ปิดบัตรประชาชนเขาไว้นะ ถูกเมื่อปี62นะครับ อันนี้นะเกณฑ์ถูกวันที่1มีเกณฑ์อะไรบ้างนะมี นี่เกณฑ์1นะ1บวก5มันต้องเป็นวันที่หวยออกนะ1บวก5นะฮะคือเกณฑ์อาทิตย์ต้องพฤหัสพุธต้องพฤหัสนะ นี่มีเกณฑ์จันทร์ต้องพุธนะฮะมีเกณฑ์ไหนอีก นะฮะไล่ดูนะฮะ ไล่ดูไปอันนี้ก็เป็นเกณฑ์โชคนะมี1 2 3นี่เขาได้3เกณฑ์เลยนะถูกวันที่1อันนี้เป็นกรณีถูกวันที่1เสร็จแล้วเราก็มาดูดวงตัวเองว่าเรามีเกณฑ์ไหนบ้างซึ่งเราจะดูยังไงอะเราจะดูยังไงนะผมก็สรุปมาให้ มันจะมีอีกเกณฑ์หนึ่งนะซึ่งเป็นดาวใหญ่ๆเลยนะก็คือ5บวก4นะฮะ แล้วก็4บวก5นะเกณฑ์4บวก5 4บวก5มันจะมีเกณฑ์ดาวใหญ่นะเกณฑ์โชคใหญ่เนี่ยตามคัมภีร์โลกธาตุเนี่ย นะฮะมันจะมีทั้งหมดนี้ตามนี้เลยนะ8บวก7 7บวก8 5บวก1นะ7บวก3 5บวก4อันนี้เป็นเกณฑ์ดาวใหญ่นะเป็นเกณฑ์ดาวใหญ่ เราจะดูยังไงฮะ ไอ้คำว่า8บวก1ไอ้8บวก7เนี่ยนะคือกรณีไหนก็คือเลข8ที่อยู่วงนอกนะเลข8ที่อยู่วงนอกอันนี้คือเลข8ที่อยู่วงนอกนะเวลาเรามาดูเนี่ยนะฮะมันจะมีหลายช่องมากเลยนะในจักรราศีเนี่ยมันก็มีจักรราศีนวางเราจะใช้อันนี้นะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะไม่ต้องไปสนใจมันเราจะมาใช้แค่นี้เพราะว่าเราอ่ะเป็นมือสมัครเล่นนะเราก็จะดูนะฮะอย่างกระดวงนี้เนี่ยเขาได้เกณฑ์อะไรบ้างก็คือ8นะฮะทับ7ใช่ไหม แล้วก็7ทับ8เนี่ยเห็นไหม7ทับ8นะคือเลข7ไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยจะต้องอยู่วงนอก ก็คืออยู่วงด้านนอกนี้ นะฮะไอ้ส่วนไอ้แถวด้านหลังเนี่ยไอ้แถวด้านหลังเนี่ยจะอยู่วงในจะอยู่วงในนะ เวลาดูนะคือ เลข8ทับ7เห็นไหมทับหรือเล็งนะคือทับหรือเล็งเนี่ยจะให้ผลเป็นร้อย นะฮะ7นะฮะบวก8 7บวก8นะฮะดูนะ นี่8อยู่วงนอกนะแล้ว7เนี่ยอยู่วงในอันนี้คือ7อยู่วงในนะแล้วก็มี5บวก1อันนี้คือเลข5ใช่ไหมเลข5คำว่าบวก1เนี่ยคือทับอันนี้กรณีเนี้ยเขาเรียกว่าทับ ถ้ากรณีเล็งก็คือจะอยู่ตรงกันข้ามเห็นไหมนี่คือเล็ง นะดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์เห็นไหมเล็งอาทิตย์ก็คือเข้าเกณฑ์นี้5บวก1นะกรณี7ทับ3 7ทับ3ก็คือ7เนี่ย นะทับ3เนี่ยก็คือจะต้องมาตรงนี้แล้วมาเล็งอังคารตรงนี้ นะเล็งอังคารตรงนี้คำว่าทับเนี่ยคือ7จะอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วทับ ถ้าเล็งก็คืออยู่ตรงกันข้ามนะอยู่ตรงกันข้าม5บวก4นี่เกณฑ์5บวก4เลข5เนี่ยนะฮะอยู่ตรงกันข้าม4คือจะทับเนี่ยคือต้องอยู่แบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าทับเนี่ยอันนี้คือทับเล็งก็คืออยู่ตรงกันข้ามแล้วเล็งมานะกรณีดาวเล็กก็เช่นกันนะ3บวก6 6บวก3นะ4บวก2นะฮะ4บวก2 4บวก5 1บวก5 3บวก7 2บวก4 2บวก8อันเนี้ยเป็นเกณฑ์โชคหมดเลย ถ้าในวันที่คุณจะไปสอบราชการนะคุณจะซื้อหวยวันหวยมันต้องเป็นวันที่หวยออกนะวันที่คุณจะไปสมัครงานนะต้องเป็นวันนั้นนะคุณต้องคำนวณไปวันนั้นว่ามันมีเกณฑ์นะพวกนี้หรือไม่แล้วมันจะได้เท่าไหร่ มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้แหละสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้ว่าเข้าเกณฑ์แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์ บางคนถึงจะเข้าเกณฑ์ก็จริงอ่ะ แต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็มีเขาเรียกว่าดาวเกิดอาการวืด อย่างที่ผมพูดนะดวงใครดวงมันบางคนเนี่ย นะฮะดาวได้มาตรฐานไม่ดีเกิดมาเนี่ยแม้ราศีเดียวกันนะแต่ก็ได้โชคไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะก็คือตำแหน่งของไอ้ดาวพวกนี้นะที่มันโคจรมาทับกันเนี่ยอันเนี้ย วิธีดูนะ คืออันนี้คือจุดตั้งรับนะแถวหลังเนี่ยคือจุดตั้งรับ แถวหน้าเนี่ยคือจุดที่โคจรมาหาก็คือไอ้วงนอกทั้งหมดเนี่ยไอ้วงนอกทั้งหมดเนี่ยนะวงนอกทั้งหมดเนี่ยก็คือแถวนี้แถวนี้นะ ไอ้วงในเนี่ยคือจุดตั้งรับอันนี้คือพื้นดวงอันนี้คือพื้นดวง เวลาเราเกิดเราก็จะมีพื้นดวงใช่ไหมอันนี้คือพื้นดวงนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะฮะ การดูกำลังดาวว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นประสบการณ์เลยนะ เป็นประสบการณ์เลยนะฮะ ประสบการณ์นี้เนี่ย มีทุกรูปแบบ นะรางวัลที่1 90 ล้าน30 ล้านนะ12 ล้าน6 ล้านมีครบหมดอะครับ สอบอัยการผู้พิพากษาสอบปลัดอำเภอสอบครูผู้ช่วยสอบทุกอย่าง สอบทุกอย่างนะ แล้ว ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นประสบการณ์ฮะไม่มีตำราไหนเขียนเอาไว้ชัดเจนไม่มี นะอันนี้ใช้ประสบการณ์ที่ตกผลึกเลยประสบการณ์ที่ตกผลึกเลยนะ ก็ เรามาดูนะ วิธีการดูเนี่ย ว่าดาวมันจะให้ผลกี่เปอร์เซ็นต์นะให้ดูที่ตำแหน่งในนวาง ซึ่งอันนี้ค่อนข้างยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่ใช่โหราศาสตร์นะถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเรียนโหราศาสตร์มาเลยก็เอาแค่นี้พอนะแค่พอถูๆไถๆนะฮะตีกินไปได้ก็พอนะฮะวันวันหนึ่งหรือมีโชคเล็กๆน้อยๆนะจะไปสมัครงานก็ดูแค่เกณฑ์นี้ก็คือเกณฑ์8บวก7 7บวก8 5บวก1ดูแค่นี้พอแต่ถ้าเกิดระดับเชี่ยวชาญขึ้นมาเอาแบบนี้เลยนะ วิธีการ ให้ดูตำแหน่งดาวในนวางนะในนวางว่าดาวได้ตำแหน่งอะไร ถ้าดาวในนวางได้ตำแหน่งเป็นเกษตรมหาอุดราชาโชคมหาจักรวรโคตนวางวรโคตนวางคือตำแหน่งที่สถิตอยู่ตรงนั้นแบบมั่นคงเลยไม่ขยับ ดาวที่ได้ตำแหน่งวรโคตนวางเนี่ยนะมันก็จะหาเราก็ต้องดูนะว่าดาวได้ตำแหน่งวรโคตนวางเนี่ยมันจะสถิตอยู่ตรงนั้นไม่ขยับ นะอย่างกระดวงเนี้ย ไม่มีวรโคตนวางแต่ดาวได้ตำแหน่งดีเช่นเสาเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดนะ <coughs> อย่างนี้เป็นต้นอันเนี้ยดาวเขาได้ตำแหน่งดีอาทิตย์เป็นประอย่างเงี้ยถ้าอาทิตย์เป็นปะก็เป็นปะเลยนะ เนี่ย ถ้าดาวได้ตำแหน่งในนี้เป็นวรโคตนวางเนี่ยก็เทียบเท่ามหาอุดนะเทียบเท่ามหาอุดให้ผล 100% ให้กรณีให้ผล 100% เนี่ย ก็ต่อเมื่อดาวนั้นเนี่ยทับหรือเล็งเท่านั้น ดาวเกษตรมหาอุดราชาโชคมหาจักรวรโคตนวางเนี่ยจะให้ผล 100% ก็ต่อเมื่อดาวนั้นทับหรือเล็งเท่านั้น หมายความว่า ถ้าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคใช่ไหมเรามาดูเนี่ยอันเนี้ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคในนวาง เห็นไหมฮะเพราะเขาอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งราชาโชคในระวังอันนี้ดาวพฤหัสได้ราชาโชคใช่ไหมเวลาเขาเล็งนะเล็งอาทิตย์เนี่ยก็จะให้ผลเป็นร้อยให้ผลเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยนะแต่ถ้าเกิดดาวดวงนั้นเนี่ยนะทำมุมจตุโกณนะจตุโกณคือกากบาท สมมติอันนี้คือกากบาทสมมติอาทิตย์ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ ดาวพฤหัสกากบาทเขาเรียกว่าจตุโกณคือกากบาทเนี่ยกากบาทเนี่ยเป็นฉากอย่างเงี้ย นะบางคนก็เรียกฉากแล้วแต่จตุโกณนะอันนี้ให้ผล 50% ของกำลังดาวดวงนี้ถ้าดาวดวงนี้เนี่ยให้ผลเป็นร้อยสมมติ ถ้าดาวดวงนี้ให้ผลเป็นร้อยให้แค่50ถ้าดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชอุจจาพิมุขเทวีโชคนะใน4ตำแหน่งนี้ ให้ผลแค่60จริงๆอ่ะแค่60ไม่ถึง70ด้วยซ้ำ เอา50หารจะได้แค่ 30% หมายความว่าดาวพฤหัสจตุโกณนะกับอาทิตย์ได้แค่ 30% นะ 30% นะยังไม่ถึง100เลยนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดดาวดวงนั้นได้ตำแหน่งธรรมดานะไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในนวางเลยไม่มีเลยนะ ได้ผลแค่50 50เนี่ยถ้าเล็ง ก็50ทับก็50คือให้ผลเป็นร้อยไงแต่ถ้าจตุโกณปั๊บได้แค่25ดาวดวงนั้นได้25นะฮะแต่ถ้าเกิดโยกคืออาการยังไงสมมุตินะฮะอันนี้คือลัคนาแล้วกันนะอันนี้โยกหลังอันนี้โยกหน้านะเนี่ยโยกคือนับไปอย่างเนี้ยเป็น3นะ1 2 3 1 2 3อันนี้โยกนะ ตีโกนนี่ตีโกนคือเป็นแหลมๆอย่างนี้ทิ่มลงมาก็คือแล้ววิธีดูง่ายๆเลยครับ อันนี้คือฉากใช่ไหม อันนี้คือกากบาทใช่ไหม กากบาทนะ ถ้าเกิดมันอยู่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ ตีโกนลงมานะตีโกนลงมานะตีโกนลงมาคือจริงๆก็พูดไปไปมาๆมันก็คือหอกแหละนะหอกลงมา เป็นสามเหลี่ยมไง เป็นสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม พอเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็45นะ45เนี่ยเอามาหารจาก100นะหมายความว่า ถ้าตำแหน่งนั้นเนี่ยได้ตำแหน่ง100เป็น100ก็ได้แค่ 45% แปลว่ายังไม่ถึง 100% ที่จะได้เลย สมมุติถ้าเกิดไปลงทุนไปเสี่ยงโชคเนี่ยนะเสียเงินไป100จะได้คืนมาแค่ 45% ฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะได้ผลกำไรเนี่ยเพียงแค่ 45% มันก็ถือว่าน้อยมาก นะฮะไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้สำคัญแล้วมันก็ละเอียดส่วนดาวเป็นนิดเป็นปะเนี่ยบางทีก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเกิดอาการวืด นะเช่นถ้าเกิดดาวดวงไหนได้ตำแหน่งเป็นนิดเป็นปะในนวางเนี่ย มันเขาเรียกว่าดาวดวงนั้นมันไม่มีพลังงาน พอมันไม่มีพลังงานมันไม่สามารถ spark กับอีกอันหนึ่งได้ เวลาผมยกตัวอย่างเนี่ยจะยกตัวอย่างว่าสมมุตินะถ้าดาวดวงนั้นเนี่ยจุดตั้งรับ นะเป็นอะไรนะเวลาดาวที่มาชนกันเนี่ยเป็นอะไร ตัวอย่างง่ายๆ อย่างก็ พระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็น นะฮะได้ตำแหน่งเป็นนิด อันนี้คือจุดตั้งรับ อุปมาเหมือนพระเสาร์เนี่ยเป็นจักรยาน ราหูได้ตำแหน่งใหญ่นะได้ตำแหน่งใหญ่เทียบเท่ากับรถ10ล้ออุปมาเหมือนรถ10ล้อเนี่ยมาชนจักรยาน นะจักรยานมันให้ผล ถึงแม้ว่าไอเนี่ยมันจะตำแหน่งใหญ่นะแต่มันก็ให้ผลเบาบางมาก ให้ผลกระทบแต่ถ้าไอตัวเนี้ยจุดตั้งรับสมมุตินะพระเสาร์เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพระเสาร์อยู่ตรงนี้ไอ้ราหูบรรเลงอย่างเงี้ยไอ้นี่เดิมได้ตำแหน่งใหญ่ไอ้นี่ก็ตำแหน่งใหญ่10ล้อชนรถ10ล้อไอ้เนี่ยเอาเหอะรางวัลที่1บางทีก็ถึง90ล้านเลย นะ มันต้องดูตำแหน่งตั้งรับด้วยนะถ้าตำแหน่งตั้งรับไม่ดีแต่ในกรณีนี้ตำแหน่งตั้งรับดีเพราะว่า ราหูเขาเป็นเกษตร อันนี้10ล้อแล้วนะเป็นเกษตรนะพระเสาร์เนี่ยนะได้ตำแหน่งมหาอุดเห็นไหมโคจรมาทับเสาทับเสาทับราหูเห็นไหม ก็แปลว่า10ล้อชนรถ10ล้อ อาทิตย์ อาทิตย์เขาได้ตำแหน่งไม่ดี นะได้ตำแหน่งไม่ดี พอได้ตำแหน่งไม่ดีเนี่ยนะเป็นนิดนะดาวพฤหัสเล็งก็เหมือนถ้าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งใหญ่ก็เหมือน10ล้อชนจักรยานอีกเช่นกันอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่ ค่อนข้างที่จะให้ผลชัดเจนอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการสอบไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ยจะ นับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบนี้ค่อนข้างเป๊ะมาก อันนี้ก็เป็นวิธีการนะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราแบบโอ้ยไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลยไม่มีความรู้ในส่วนตรงนี้นะไม่มีความรู้ในส่วนตรงนี้นะใช้แค่พวกนี้ก็พอฮะ นี่แค่นี้พอเลย เอามันเท่านี้แหละแค่ตีกินง่ายๆนะแค่มันเข้าเกณฑ์อะไรฮะราหูทับเสาเสาทับราหูเล็งราหูนะ ดาวพฤหัสแค่นี้พอฮะแค่นี้พอคือเอาแค่ผลเป็นร้อยก็พอคือเล็งนะเล็งหรือทับเล็งหรือทับเล็งหรือทับเอาแค่นี้นะคือเล็งเล็งคือยังไงคืออันนี้อยู่ตรงกันข้ามกับอาทิตย์นะทับคือ อันเนี้ยทับกันอันเนี้ยคือมันต้องอยู่ อยู่แบบนี้เรียกว่าทับกันแต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงกันข้ามเล็งเข้ามาหานี่คือเล็งมันจะให้ผลเป็นร้อยฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ผลเป็นร้อยเนี่ยถ้ามากกว่า2คู่ขึ้นไปเนี่ยโอกาสได้มันสูง เช่นถ้าดาวใหญ่ๆเนี่ยทับหรือเล็งเนี่ยนะ ให้ผลเนี่ย ถ้า2คู่ขึ้นไปนะให้ผลดีมาก นะให้ผลดีมากอันนี้เป็นวิธีการดูนะแบบง่ายๆ ให้ดูให้มันเข้าเกณฑ์พวกนี้ก็พอเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันเข้าเกณฑ์ใหญ่นะคือเข้าเกณฑ์ดาวใหญ่พวกนี้ แล้วมาเข้าเกณฑ์ดาวเล็กอันนี้โอกาสได้ก็ค่อนข้างชัวร์แล้วในช่วงวันนั้น นะเพราะว่าดาวเล็กเนี่ยมันโคจรเร็วนะบางทีก็1วัน2วัน3วันหรือบางทีก็เดือนเป็นเดือนอะไรเงี้ย ในช่วงยาวเนี่ยอันนี้คือช่วงยาวอย่างก็ราหูเนี่ยมาทับเสาเนี่ยใช้เวลาปีครึ่งแต่ในช่วงเวลาปีครึ่งนั้นจะมีดาวพวกเล็กๆพวกนี้สอดแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆเช่น ในปีครึ่งนี้อาทิตย์นี้อาจจะมีแบบโชคดีๆแบบดาวมากระจุกรวมตัวกันวิธีการนี้ผมใช้กับการไปซื้อ Powerball ผมเคยมีดาวช่วยทั้งหมดเนี่ย 3-4 คู่แล้วไปซื้อ Powerball ก็ถูกมา 3-4 คู่แต่ไม่ถึง 5 คู่ฮะ เลยทำให้ไม่ได้เงินเพราะว่า Powerball เนี่ยจะต้องถูก ตัวเลขเนี่ย5ตัวถึงจะได้1ล้านดอลลาร์สหรัฐแปลว่าในวันที่ Powerball ออกเนี่ยคุณจะต้องมีดาวช่วยถึงหมด5คู่ด้วยกัน5คู่ถึง6คู่หมายความว่าไอ้คู่พวกนี้จะต้องมี5ถึง6คู่แล้วต้องให้ผลเป็นร้อยหมดเลยนะ คือทับหรือเล็งเท่านั้น โอกาสอย่างเงี้ยจะหายากคนที่ถูก Powerball Jackpot เนี่ยดวงจะต้องดีมากๆเลย นะฮะดวงจะต้องดีมากๆเลยซึ่งตัวผมเองเนี่ยทดสอบกับ Powerball เนี่ยโดยการซื้อ มีดาวช่วย3คู่4คู่เนี่ยมันก็ถูก3ตัว4ตัวแค่นั้นแหละมันไม่ถึงไป5ตัว พอไม่ถึง5ตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เงินไง ไม่ได้เงินไอ้คำว่าไอ้4ตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกแบบ ไอ้ตัวใน5นะไปถูกไอ้ตัวแจ็คพอต แจ็คพอตพอมานับมันก็ได้แค่20ดอล24ดอล8ดอลได้แค่นี้ ไม่ได้เป็นแสนไม่ได้เป็นล้านแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นแสนเป็นล้านคุณต้องไปถูก5ตัวที่ไม่มี Powerball ถ้า Powerball เนี่ยคุณจะต้องมี6ตัวอัพขึ้นไปเขาเรียกว่า คือดาวมี4คู่เนี่ยถ้าเป็นสอบราชการเขาเรียก4คู่ยอดประเสริฐ นะเกิน4คู่ขึ้นไปเนี่ยมันโคตรเทพแล้วบางทีก็ได้ที่1เคยมีคนสอบนะตำรวจใน10ตำรวจเนี่ยมีดาวช่วยทั้งหมด6คู่ ดาวช่วย6คู่นะ ยอดประเสริฐอย่างเงี้ยอันนี้คือกรณียอดประเสริฐนะยอดประเสริฐอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับการเสี่ยงโชคคุณสามารถเอาดวงตัวเองผูกดวงแล้วก็ดูวันที่หวยออกนะวันที่หวยออกก็คือวันที่หวยมันออกแล้วคุณก็ผูกดวงไปในเวลาที่หวยออกประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะว่ามีดาวเนี่ยมากระทบในดวงชะตาเนี่ยนะฮะกี่คู่ตามนี้ ทบทวนนะ ไอเนี่ยคือวงนอกแถวเนี้ยคือวงนอกนะเนี่ยแถวเนี้ยคือวงนอกคืออยู่ด้านนอกอันนี้อยู่ด้านนอกนะ ไอ้พวกเนี้ยตัวเลขพวกนี้จะอยู่ด้านในก็คืออยู่ในพื้นดวง นะ กรณีทับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยอันนี้ทับเสาเห็นไหมพฤหัสทับเสา กรณีเล็งนะอันเนี้ย5บวก7นะแต่ไม่มีอยู่ในเกณฑ์นี้นะกรณีเล็งคือ5เล็งอาทิตย์ตรงนี้5เล็งอาทิตย์ตัวนี้แล้วก็5เล็งพุธตัวนี้อันนี้เข้าเกณฑ์2เกณฑ์แล้วนะคือเกณฑ์นี้กับเกณฑ์นี้เห็นไหมก็จะแปลว่าได้2เกณฑ์ใหญ่ได้2เกณฑ์ใหญ่นะอันนี้ก็ถือเป็นเกณฑ์โชคใหญ่ที่เอามา เผยแพร่แล้วเคล็ดลับดูง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการอยากจะรู้ว่าดวงชะตาเราจะมีโชคไหมจะไปสมัครงานวันนี้นะมีโชคไหมนะจะเสี่ยงโชคมีโชคไหมจะไปประกาศขายบ้านในวันนี้เนี่ยจะมีคนโทรมาหาไหม นะฮะ จะเปิดกิจการวันนี้ดีไหมคือเกณฑ์โชคมันคือเกณฑ์บุญเก่าในชาติที่แล้วมาให้ผลในชาตินี้ มันเป็นการคาดการณ์ว่ากรรมเก่ามาให้ผลเมื่อไหร่ นะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปดีๆในวันนี้นะต้อนรับปีใหม่นะฮะสวัสดีครับ